มีคลิปคลิปหนึ่งผมอยากให้ทุกคนช่วยกันดูช่วยกันแชร์และก็ช่วยกันตอบโต้เอาให้เขมรมันอกแตกตายไปเลยซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปที่เขมรนำไปทำข่าวเผยแพร่ประโคมข่าวกันใหญ่โตเลยนะว่าเป็นคลิปที่เขมรยิงถล่มฐานทัพไทยอ่ะทุกคนช่วยกันดูอีกทีหนึ่ง
ถ่ายไว้ โอ้ห้าร้อยปอนด์สองลูกว่ะ โอ้ยหลุมมันลึกเป็นสิบฟุตเลย
อ่ะเป็นยังไง ชัดไหม วิห้าร้อยปอนด์สองลูกเฮ้ย หายไปเลยเขาครึ่งลูกหนึ่ง เป็นยังไง เหม็น มาดูไอ้เหม็น มึงมาดูเสียงดังฟังชัดมากซึ่งอันนี้เป็น เอ่อไข่ เอฟ สิบหก นะ บ้านมึงไม่มี เอฟ สิบหก บ้านมึงไม่มีเครื่องบิน มึงจะเอาห้าร้อยปอนด์มาจากไหน เฮ้ย ช่วยกันแชร์นะทุกคนช่วยกันแชร์เพื่อให้ คลิปต้นฉบับคลิปนี้ ไปกลบข่าวเขมร ไปฉีกหน้าเขมรเอาให้มันอกแตกตายไปเลยนี่แล้วก็มีโพสต์นี้ที่เขมรออกมาตั้งคำถามกับจีน ว่า จรวดจากพื้นสู่อากาศ เค เอส หนึ่ง ซี ที่ก่อนหน้านี้ฮุนเซนเคยลั่นจะใช้ยิง เอฟ สิบหก ไทยให้ตก ตอนนี้ยังใช้ได้หรือเปล่ามันหายไปไหนจีนโอเคหรือเปล่าหรือเป็นง่อย นะ ก็เลยอยากจะมาบอกกับเขมรน้อยทั้งหลายที่มีสมองอันน้อยนิดนะ การที่มึงจะยิง เอฟ สิบหก นะอันดับแรกเลยมึงต้องมีดาวเทียมก่อนนะลูกนะ นะ มันต้องใช้กระสุนแบบนำวิถีมีเรดาร์จับพิกัดล็อกพิกัดล็อกเป้า ซึ่งเขมรไม่มีดาวเทียมนะลูกนะ อย่าเลอะเทอะนะลูก <laughs> มันยิงไม่ได้หรอกต่อให้มึงมีจรวดล้ำขนาดไหนมึงก็ไม่สามารถยิงเครื่องบินไทยได้ เพราะมึงไม่มีดาวเทียมนะ ก่อนที่มึงจะออกมาโพสต์ตั้งคำถามนะ มึงถามหาดาวเทียมของตัวเองก่อนไหม ทุกวันนี้เครื่องบินที่บินเข้าออกของเขมรยังควบคุมด้วยน่านฟ้าไทยเลยนะสุวรรณภูมิบ้านกูเนี่ยเขาควบคุมน่านฟ้ามึง เพราะฉะนั้นมันมีโอกาส ศูนย์จุดศูนย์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 เปอร์เซ็นต์ เลยที่มึงจะยิงยิง เอฟ สิบหก ไทยได้ นะ ก็ขอฝาก พวกเขมรอันน้อยๆนะไป ทำการบ้านใหม่นะลูกนะอย่าเลอะเทอะนะฝันได้แต่ต้องตื่นให้เป็นนะลูกนะแล้วก็ไม่ได้มีแค่คลิปเดียวนะ แล้วก็เป็นคลิปหนึ่งอีกคลิปหนึ่งที่เอ่อ คลิปเพนถล่มคาสิโนปะ แน่ มีเขมรคนนึงมาบอกผมใต้คอมเมนต์ว่าที่ปั๊มปตทตรงนี้ก็เป็น เอ ไอ เป็นคลิปปลอม นะ ก็เลยอันนี้ผม ต้องการจะเอามาให้มันดูให้ชัดๆอีกทีหนึ่ง ปลอมหรือเปล่าเมน
មកមកគៀង
ปลอมหรือเปล่ามาดูให้ชัดๆนะ
អូចុយមក
แล้วมึงลองคิดดูว่าแต่ละฐานของมึงนะมีทหารซุ่มอยู่กี่สิบนาย พูดง่ายๆแค่นี้แหละ ยังไม่หมดนะยังไม่หมดนะอย่าเพิ่งไปนะเหม็นดูให้ชัดๆนี่อันนี้ก็ได้นะอันนี้ก็ได้นะนะนี่ธงเขมรอยู่ที่ตีนเลยเอ้ย สุดยอด อันนี้ไม่มี fake ครับ ไม่มี เอ ไอ นะ ของจริงล้วนๆนะเหม็น มาดูกันให้ชัดๆ เออ แล้วก็ไปฝากมึงนะ ไปช่วยจัดการสำนักข่าวบ้านมึงด้วย นะ ว่าชอบสร้าง fake news สร้างข่าวปลอมนะ เรื่องที่ชอบสร้างข่าวปลอมนะนี่มึงเอาต้นฉบับของกูไปเลย นะ มีหลายคลิปเลย เยอะอีกเยอะเหม็น วันนี้เดี๋ยวจัดชุดใหญ่ให้ แล้วก็เช้านี้นะ เริ่มแล้วนะครับเขมรเริ่มรัว บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้ามาฝั่งไทยแล้วนะ เดี๋ยวฝากทุกคนกดติดตามผมไว้ ผมจะมาอัปเดตสถานการณ์แบบเรียลไทม์ให้ทุกคนได้รับชมกัน มีสถานการณ์อะไรคืบหน้ายังไง ผมจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกัน อย่าลืมกดติดตามผมไว้นะครับ